ผมอยากจะเรียนถามถึงเกี่ยวกับข้อปฏิบัติ บางอย่างนะคืออย่าง สมมติว่า เราบอกว่าเราจะพยายามระวังสติ ทีนี้อย่างตาเรามองไปที่ต้นไม้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องทำความรู้สึกอะไรไหมหรือว่า ก็สักแต่ว่าเป็นต้นไม้หรือว่าต้อง ระวังว่าอย่าให้ มัน มีสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเราเข้าไปหรือว่าสิ่งที่ผลักใจเราออกมาหรือว่า เฉยๆแล้วทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ที่เขาไม่ได้พูด เป็นระบุสิ่งพูดว่าเมื่อตาเห็นรูปนะ แล้วนะ อย่าเกิดความคิดที่ปรุงขึ้นมาเป็น ความคิดประเภทกิเลส จะปรุงเป็นวิชาความรู้ก็ได้ ตาเห็นรูปได้ความรู้เป็นเรื่องความรู้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องอะไรก็ได้
ตอนที่ปรุงเป็นความรู้นี่ ก็ปรุงเหมือนกัน
ก็ปรุงเหมือนกัน
ซึ่
แต่ไม่ใช่ปรุงกิเลส
งไม่เกิดทุกข์
ยังไม่เกิดทุกข์ มันไม่เกี่ยวกับตัวกูนี่ แต่ว่าแต่มันเลยเถิดไปจนเป็นวกไปเป็นตัวกู
ทีนี้พอมันเกิดความอยากรู้ขึ้นมา
อยากรู้ก็ได้ อยากรู้ต้องการจะรู้ต้องการจะดับทุกข์ต้องการนี้ได้ อยากอย่างนี้มันยังไม่เนื่องโดยอวิชชา ความอยากชนิดนี้ไม่ได้เนื่องโดยอวิชชา
แต่มันทำให้จิตใจเป็นทุกข์
ท่านั้นอวิชชา ถ้าใจนั้นความอยากนั้นเป็นอวิชชาคุณมองไม่เห็น
คืออยากจะปฏิบัติ ให้ดับทุกข์
ก็ได้เป็นอวิชชาก็ได้ด้วยอวิชชาก็ได้อยากไปนิพพานด้วยอวิชชาก็ได้
เพราะฉะนั้น คำว่าอยากก็มีความหมายในตัวมันเองสองแง่
สองอย่างแหละสองแง่ ด้วยโพธิ
เพราะฉะนั้น
หรือว่าด้วยกิเลส
หมายว่าคำพูดเรามีจำกัดทันที
เราพูดตามภาษาธรรมดาเราไม่แยก แต่ว่าภาษาบาลีเขาแยก ถ้าตัณหาเรามาจากอวิชชาเสมอ อยากที่มาจากอวิชชา จึงจะเรียกว่าตัณหาตามปกติ ถ้าต้องการจะรู้เรียกว่าอะไรก็ได้แต่ว่ามันไม่ใช่ได้เกี่ยวกับตัณหาเช่นอยากจะรู้หรือ อยากจะปฏิบัติธรรมหรือว่าอยากจะพ้นทุกข์อย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าตัณหา อยากไปนิพพานตามเขาเขาว่าดีในอย่างนี้มันอยากด้วยอวิชชาอยากไปนิพพานด้วยอวิชชา อย่างนี้ก็ต้องเป็นทุกข์แหละ บ้าบ้าบอบอไปตามเรื่องมันแหละ แต่ถ้าว่าเห็นทุกข์แล้วเห็นทุกข์แล้วอยากจะดับทุกข์นั่น เห็นทุกข์แล้วนะเห็นทุกข์จริงๆแล้วอยากจะดับทุกข์นะนั่นน่ะคืออยากจะนิพพาน อยากจะดับทุกข์นั่นคืออยากจะนิพพานอย่างนี้มันไม่ใช่ด้วยอวิชชา ถ้าอยากอย่างนี้ไม่ใช่ตัณหาและไม่ใช่ต้องละเสียไม่ใช่ แต่ในที่สุดมัน
มันไม่มีการปรุงเลยครับคือ คิดพอคิดอยากจะละมันก็
เป็นปรุงทั้งนั้น ถ้ามันเป็นเหตุปัจจัยแก่กันแล้วก็เรียกปรุงทั้งนั้น
พอมันปรุงมันก็ ไม่
คุณก็ถามว่าปรุงด้วยวิชาหรือปรุงด้วยอวิชชา อวิชชาก็ปรุงวิชาก็ปรุง
คือพอตอนที่มันปรุงมันก็เลยจุดไอ้ที่จะหมายความว่าจะเกิดวิชาหรือว่าอะไรขึ้นมา
วันปรุงด้วยวิชาหรือปรุงด้วยอวิชชา ความคิดเนี่ยเกิดขึ้นไปตามปัจจัยที่มาแวดล้อมเนี่ย ปัจจัยนั้นมันประกอบอยู่ด้วยวิชาหรือประกอบอยู่ด้วยอวิชชา คำว่าปรุงไม่ใช่ได้ทั้งสองอย่างนะ